สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะลิ้นจี่เพิ่งได้มาจากสวนเลยเนี่ย สดๆ แต่ว่าต้องแกะใส่กล่องเอาไว้ให้เด็กๆกินก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเน่าเนาะ มาแกะกันดีกว่า ช่วยกันแกะ คือถ้าสมมติว่าเราแบบว่าเอ่อใส่ไว้ในเนี้ยค่ะ ถ้าถึงแม้ว่าเราจะใส่ตู้เย็นก็แล้วแต่เนาะ มันก็ <laughs> มันก็เน่าอยู่ดี เพราะว่าลิ้นจี่มันเป็นน้ำแบบเยิ้มๆเลยอะเนี่ยดูดิทุกคน คือแบบน่ากินไหมอะน่ากินมากเลยอะดูดิ เยิ้มๆเนาะแข็งๆอ่ะแต่ว่าต้องแกะให้มันแห้งๆอย่างเงี้ยเออขอปาแกะ แกะให้หมดเลยอะเพราะว่าเดี๋ยวลูกๆอะเวลาเขากินนะคะเขาก็จะได้ไม่เลอะ ก็คือก็หยิบกินจากกล่องได้เลย แล้วบ้านก็ไม่เลอะด้วย ไม่ต้องมาตามเก็บ แต่ก็ถ้าถ้าถ้าจริงๆแล้วให้เขาแกะเองแหละ ดีเขาจะได้รู้จักวิธีการแกะเนาะ แต่ว่าอันนี้คือแบบเอาง่ายไงแบบ คือถ้าแบบไปสวนอะเราก็จะแบบเออฝึกเขาแหละให้เขาแกะเอง ขอชิมคำหนึ่งนะ อ่ะ อร่อยปะ
อร่อยมากเลยครับ
หวาน เล็บไปแล้วอ่ะป้า ไม่แกะได้ไหม นั่งดูเฉยๆนะ เล็บเขาไปแล้วเนี่ย ดูเดี๋ยวเอาเอามาให้ซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆว่าแบบเออแบบ มันฉ่ำน่ากินมาก คือมองอย่างนี้เหมือนเงาะมากเลยอะแต่จริงๆแล้วมันเป็น ลิ้นจี่นะจ๊ะ ให้กำลังใจแล้วกันเพราะว่าเล็บหมามาไปแล้วหนึ่งนิ้ว ป๊าแกะไปเลยคนเดียว ก็คือต้องทำแบบเนียบนิดนึงเพราะลูกสาวสองคนค่อนข้างเรื่องมาก แบบมีอะไรแบบเหมือนเงาะอย่างเงี้ยมีแบบนิดนึงก็ไม่ได้ก็ต้องแบบแกะให้เขาแบบ นิดนึง ให้มันแบบน่ากินอะไรเงี้ยดึงดูดให้เด็กๆอ่ะได้กินผลไม้นะคะคือผลไม้ตามฤดูกาลเลยตอนนี้คือลิ้นจี่ ลิ้นจี่สีแดงของ แม่กลองใช่ไหมป๊า อ่าลิ้นจี่สีแดงของแม่กลองก็คือเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานเอ่อที่ตลาดสมุทรสงครามเนาะถ้าใครทุกถ้าเพื่อนๆแบบว่า มีใครว่างหรืออยากจะไปเที่ยวอัมพวาตลาดน้ำหรือไปไหว้พระ ไปขอพรวัดดังๆของเขาก็วัดทาเออวัดวัดจุฬามณี ก็คือไปว่าไปไหว้เอ่อเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ก็คือเท้าเท้าอะไรนะ เท้าอะไรจำชื่อเท้าจำชื่อไม่ได้ก็คือเป็นเป็นวัดดังค่ะที่เขาจะที่เขาไปไหว้แบบว่าเอาดอกกุหลาบไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยอืมเนาะ อันนี้ก็คือแกะให้หมดเลยแล้วขยะใส่นี่ไหมอ่ะ อืม อร่อย จริงๆแล้วอ่ะผลไม้ตามฤดูกาลจริงๆแล้วมันไม่น่าแพงเนาะแต่อันเนี้ยเราก็ซื้อมาแพงเหมือนกันนะ ร้อยหกสิบเนี่ยโลนึงอ่ะ อืม ไม่ไม่ถูกนะ เอาว่านะผลไม้ที่ ไม่ไม่กินแล้วแบบอร่อยอีกอย่างก็คือที่ครอบครัวชอบกินก็คือแตงโม เพราะว่า ลูกสาวชอบกินน้ำแตงโมปั่นมากก็เลยแบบที่บ้านก็เลยต้องแบบมีแตงโมติดบ้านเนาะ เพื่อที่จะเอามาไว้ปั่นให้เขากิน ใกล้หมดแล้วเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ลิ้นจี่หวานหวานฉ่ำๆ เดี๋ยวคอยดู เด็กๆเห็นต้องว้าวแน่ๆ อ่ะ ปิดคลิปค่ะ บ๊ายบาย